เอาแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา ตอนนี้ก็เราก็อยู่กับเกมลัดนะมา อันนี้คือเราก็มา2คนนะ เพราะว่าถ้าผมจะเล่นคนเดียวก็ไม่น่าจะรอดแล้วไม่ได้เล่นนานไงแต่เฮียก็ต้องมีคนแบกเรานั่นเอง ตอนนี้ผมก็มากับเพื่อนเดี๋ยวก็ให้เขาแบกแล้วกันนะเป็นเพื่อนใหม่นะไปหาทีมเล่นเลยเนี่ย เดี๋ยวไปทำธนูเล่นซะก่อนนะก็เป็นหน้าไม้นะ บ้านก็ไม่ได้ใหญ่เพราะว่าเพิ่งลงไง นี่ เดี๋ยวก็มาฟาร์มสักวันหนึ่งครับวันนี้เนี่ย แค่นี้ก็น่าจะออกล่าได้แล้ววันนี้
โบะมันลูฟแคมป์ว่ะ
อะไรเพื่อน ไปดูเพื่อนก่อนนะ เพื่อนมันบวกอยู่เมื่อกี้เนี่ย อาหารผมพามาเยอะจังวะเดี๋ยวไปเก็บแป๊บหนึ่ง เอาหมดบ้านเลยเนี่ย20 กว่า
ตายตายได้โบะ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 
สวย
วู้ฮู้ก็มาดิวะ อุ้ยไอ้เหี้ยบ้านแถบชิบหายละ
อะไรอะตายอะ เรียบร้อย
เดี๋ยวผมมีไอ้นี่อยู่มีเตียงมีเตียง ชิบหายบ้านแถบไอ้เด็กเหี้ยเอ้ยมึงมาทำเหี้ยตรงนี้น่ะ
ไอ้พวก 2-3 คนเมื่อกี้ปะ ฮะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
พวกใหม่กันเหรอ
ผมได้ของคืนอยู่แต่ไอ้นี่มันอยู่ข้างในอะดิไพทอนผมอะ ผมต้องเฉือนเนื้อตัวเองกันวะ กลายเป็นกล่องไปซะไอ้เด็กเหี้ยเร็วๆเอ้ยมันเปิดออกมา
มันอยู่ข้างหน้าบ้านนี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
มาพร้อมบวกเราก็มีธนูหน้าไม้นี่ โอ้ย โอ้โหนัดหนึ่งลดไปครึ่งหลอด ไปไหนแล้ววะ
มันอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ข้างบ้านนะเมื่อกี้เนี่ย เห็นปะ
ได้โคตรเหี้ยเลยทำบ้านได้โคตรเหี้ยไอ้เหี้ยทำแถบเฉย
มือพกตกให้มันอ่ะ
ใช่ใช่แต่ผมเทรดโบะมันมาถือว่าคุ้ม
มันเอามาเยงเรานะเว้ย ต้องดูดคืน
อยู่ข้างในเลยเมื่อกี้วิ่งอยู่
นี่ตรงนี้แอบได้เยอะ
ไม่เดี๋ยวล่วงนะมึงออกมาดิ ไอ้ยาลูกซอง
ไหนวะ
วิ่ง safe ก่อนวิ่ง safe วิ่งออกก่อน
โอ้ย ปิดประตูแล้วมันจุกว่ะ
ปล่อยมันก็ได้ครับปล่อยมันก็ได้ไปกลับบ้านดีกว่าเสียเวลาเล่นกับมัน <laughs> ไอ้ยังเล่นข้างลูกแคมป์ไอ้สัตว์
ป่ะ ได้สนายกทวัดดี
ไอ้ airdrop ที่ลงน่าจะเป็น airdrop มันนะ
เห็นคนแล้วเพื่อนจัดมา
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงบ้านสูงอะ มาดิ
อยู่ในบ้านอยู่ในหอคอยเหรอ
ไม่อยู่ข้างหน้าบ้านเลยเนี่ยเห็นสองตัวเมื่อกี้
ข้างนอกถือปืนไหม
ไม่รู้ว่ะ
โอเคกำลังไปสักครู่
โอ้ยโดนป้อม
เดี๋ยวเข้าไปนะ
ไม่มันโดนอ่ะน่าจะตายแล้ว
อ๋อ มันแสดงว่าไม่ใช่นี่ ตัวไก่ว่าตัวไก่หรือถือปืน
เรียบร้อย น่าจะใส่ชุดอยู่เมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ว่ามีปืนป่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมไปดูหน้าบ้าน
บายโดนแถบเอ้ย ยังมีคน ตายไป แล้วผมจะเข้าได้ป่ะเนี่ย
ระวังระวัง
เก็บได้อยู่โอ้ทอมสันเรียบร้อย
กลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลยเอากลับบ้านเลย
ไป
เอากลับบ้านเลยเดี๋ยวครบให้
ของมีอีกนะอยู่ข้างในอ่ะเก็บไม่ได้เนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวเก็บให้กลับบ้านเลยครับ
ทางไหนแล้วในบ้าน ไปได้เดี๋ยวเราก็จะได้ใช้ทอมสันแล้วทุกคนไอ้เหี้ย มันโดนบ้านแทรปยิงนะ
อ้าววันเด็ดเก็บของให้หน่อยครับทอมสันเดี๋ยวครบให้
เรียบร้อยทอมสันอีกแล้ว
ไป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  มากับผมไม่ต้องกลัวแตกข้างบนข้างบนข้างบนไปเลยวิ่งขึ้นไปก่อน นั่นแหละครับตรงไปตรงไปเลยขวาขวาขวาขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
ไหนวะ โอ
ตรงไป้ตรงไปตรงไป
ย สายโคตรแสบตา
ไปตรงไปเห็นในมืดนอนตายอยู่ไหมนั่นแหละครับ โอเคทูเด็ดทูเด็ด ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ตรงนั้นน่ะตรงที่เดินผ่านน่ะตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนวะเนี่ย
นั่นน่ะ นั่นแหละครับเก็บมาเลยเก็บแล้ววิ่งกลับบ้านเลยเดี๋ยวโฟให้
ไอ้มืดนอนโคตรเนียนได้ละ
ด่วนเลยครับให้ไวเลย ของอย่างนี้มันต้องรีบหน่อย
Let's go
ไปไปไป going home going home ไอ้เชี่ยไปไหนแล้ววะ ไปเลยครับกลับบ้านกันดีกว่าก่อนที่จะไม่ได้ AK
ได้เลยวะ
คุ้มบอกเลยช็อตนี้คุ้มอันนี้ครับมาเอานี่ไปใส่เนี่ย ระวังแอปพอดยิงครับ นี่เอานี่ใส่
เอามาเลย
นี่ใส่นี่ใส่ก่อน
ใส่ไปดีกว่าตัวเปล่า
เก็บสกูป
เฮ้ยมันเรทอยู่อะ
น่าใช่เลยครับ
เอาวะพวกนี้
เอ้ยผมฝากของกลับได้ไหมเดี๋ยวผม จะไปเอาต่อ
มา
เอานี่ไป นี่ไป
เฮ้ย AK 2กระบอกอะ
ได้สองก็บอก แล้วก็อันนี้เดี๋ยวผม โอ้บ้านเยอะแล้วขอ scope หน่อยดิครับ scope ในปืนเนี่ย
โขบอะไรวะโขบยามเนี่ย
นี่ scope ของ L ใช่ใช่ใช่ นี่เลยครับเยี่ยม
ไป
นี่อีกนี่อีกนี่ Python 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 นี่ Python นี่ แล้วก็อันนี้ครับ กระสุนอันนี้
เก็บไป
สวยครับสวยเก็บของเลยแล้วเอาตัวเปล่ามาเลย ยิงให้
เราเลยต้องหาของเก็บก่อนว่ะ เราจะได้เติบโตแล้วก็จะใช้ปืนกัน นี่ ไปต่อพวกมันก็เรทอยู่นะ ไม่รู้ว่าจะยิงได้เปล่าวะเนี่ย จะตกแล้วสองโลก
โอ้ไอ้ดับก็ลงไวจริงๆ ไม่น่าทัน
วิ่งไปดู มันป่าบนบ้านเปล่าวะ หรือว่านอกบ้านวะเนี่ย
ปานอกเลยครับแต่ไม่น่าทัน
ตรงนั้นมันก็มีบ้านอยู่นะ
ไอ้ดับลงโคตรเร็ว ถือว่าออกกำลังกายวิ่งเล่น
เอาธนูไปเลยเนี่ยเดี๋ยวไปดูดปืนต่อ
นั่นแหละครับ บนเขามีคนนะ เดี๋ยวยิงบนเขาดีกว่า ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวได้จับ LR แน่นอน
หายไปเลยเนี่ย airdrop อะ
อ๋อมันอยู่บนยอดเลย อย่างนี้เลยพี่ชอบยิงจากข้างล่างขึ้นที่สูงเนี่ยยิงหัวแม่นนะ
ไม่เอาไปยิงหลังมาเลยเพื่อน
แต่ไม่ได้เราต้องใจเย็น มีคนมา ซ้ายหนึ่ง
มีปืนปะ
มี
ไป จะได้ใช้ปืนละ ทันโด
มาเอาเข้ามาเอา
ไป มันอยู่บนเขาอ่ะจะเห็นปะเนี่ย โอ้ย โอ้ย
จุกมาจุกมา
อย่างนี้ต้องโจ๊กนี่ไงโจ๊ก
มันกระจอกมันกระจอก ผมสเปรย์ไว้ละ
โจ๊ก
ไอ้เหี้ย
ลูกซองอ่ะ ลูกซองก็เอา
มียาไหมครับ
มีอยู่หลอดหนึ่งเนี่ย เอาปะ
เอา
Hello
เสยแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีระวังมันเอาดับเบิลมา
โย ไหนวะ
มีคนอยู่ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
เอ้ bro Hey bro come come
ดักเลยดักเลย ดักเลยดักไว้ดักไว้เดี๋ยวผมวิ่งล่อให้
ดักไป
มันหวดกันอยู่มันหวดกันอยู่กำลังไปเสือกเดี๋ยวเจอกูไอ้ที่ชุดเต็มหมา ชุดเต็มตายหนึ่ง
สวย เฮ้ย
อุ้ย
อยู่บนบ้านเนี่ย อุ้ย
I'm low I'm low
มันอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
อุ้ย I'm dead I'm dead ผมดาวอ่ะไอ้เหี้ยศพอยู่ข้างหลังบ้าน
ปังตายไปซะไอ้ทันโดบนบ้านไหนวะ
ศพอยู่ข้างหลังบ้าน ข้างหลังบ้านเล็กตรงบังเกอร์เล็ก
Yeah, mate,
โอเค
เก็บยังเก็บยัง
ชุบได้ปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ผมฆ่าตัวตายเลย อยู่ในตัวแหละอยู่ตกแถวนั้นนะเจอศพผมปะล่ะ
เก็บละเก็บละ นี่เก็บเรียบร้อย
นั่นแหละครับหาชมดมดมดู เอาปืนเล่นเลยเอาปืนเล่นเลย แล้วก็ใส่ชุดผมเลยผมนั่งชุดกว่า
นี่ชุดเต็มมาที่ตายเนี่ย ใช่ปะ
ชุดเต็มตายบนเขาครบชุดเต็มไว้อยู่หลังบ้านนั่นแหละเล่นหลังบ้านรอดูบนบ้านไอ้นี่เดี๋ยวครบไว้เดี๋ยวผมวิ่งไปเก็บ
ไปเก็บเลย เราต้องไวๆ
เล็งไอ้บนบ้านไว้นะครับ ที่มันเอาธนูยิง
ตายแล้วนะตัวหนึ่งอะบนบ้านเฮ้ยเก็บมาเลย มา
เจอไหมเจอไหม
นี่ไง AK เลยเนี่ย
เก็บแล้ววิ่งลงมาเก็บแล้ววิ่งลงมาเอาของมาให้ผมหน่อย
อย่างเยอะ ทิ้งไป
วิ่งลงเขานะอย่าวิ่งย้อนขึ้นไป
จะเก็บได้ไหมวะ
มันอยู่ยอดเขาอยู่ตัวหนึ่ง
ใช่เห็นตัวหนึ่ง
วิ่งลงมาเลยแล้วก็มาดักหินนี่ ลงมาเลยครับ
ใจเย็นเพื่อน
อุ้ยสเปรย์ผมละไอ้เหี้ยเข้าหัว ทับ home กลับเลยเก็บของเอาที่จำเป็นแล้วก็ทับ home กลับเลย เดี๋ยวผม TP ไปได้ไหมติด raid block อะไรไหมครับ
ติดอยู่เนี่ยอีกไม่กี่วิ ไป ตายไปซะ นี่มันจะมาเก็บศพ หลายกระบอกเลย เจ็บใจแน่นอนพวกนี้เนี่ย เฮียมันเลดว่าทำอะไรวะเนี่ย
มาแล้ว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 
ของอย่างเยอะ มาเพื่อน
โฮมได้ไหมโฮมกลับเลยก็ได้โฮมกลับเลยก็ได้นั่นแหละอยู่ตรงนั้นนะโฮมเลย
ได้อยู่ได้อยู่
ขอของนะครับขอชุดผมเมื่อกี้หน่อย เยี่ยม MP5 เอากลับบ้านเรายังไม่ได้เรียน
ใช้ไปเลยหลายกระบอก
เอาทอมสันดีกว่า อันนี้ก็เดี๋ยวผมเล่นเอายาให้หน่อยยาโดนเลยโดนเลย
อุ้ย มาไปบวกเลยเพื่อนผมโฮมเลยเนี่ย
ตายเดี๋ยวตายแอบไปเลยเดี๋ยวเล่นเอง
เอาไปกินเรียบร้อยถึงบ้าน
สวย
มาดิ ได้ของฟรี
โอ้ผมตายพอดีโอเค ถือว่าเทรดไปรอดไป แม่งมาโคตรเยอะแม่งมาโคตรเยอะ
AK ก็มา
มันคงจะเจ็บซ้ำน้ำใจอยู่ ผมอุตส่าห์ยิงมา
ได้ระเบิดมาด้วยเนี่ย6 ลูกเนี่ย
F1 นะ F1
ว่าแล้วนี่ดูดิระเบิดอะไรวะเนี่ย
อ๋อ Slasher
ของฟรี
จะไปฟาร์มแก๊สหรือจะลงข้างล่างดีครับ
ลงเลยก็ได้นะ ไม่ต้องรีรอ ของก็เยอะดี
ใช่แล้ว โอ้ มันไม่ทันใจดิผมไปละ
โอ้ย อ้าวเพื่อนไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
เรียบร้อยจะโดดลงตามปะเนี่ย
<laughs>
ตายเปล่าวะ
โอ้ผมไม่ได้กดเลยผมขึ้นมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวลองทำตามดูสิ อุ้ย โอ้โห
โอ้
ร่วง
ลงตรงไหนอ่ะ
นี่ไงติดเลยเนี่ย
อ้าว มันต้องลงขอบไม่ได้ต้องลงซ้ายขวาซ้ายขวาแบบซ้ายขวาเลยอ่ะ
<laughs> ลงแบบเท่ ตาย
อ้าวตื่น
มา เดี๋ยวสามเลยเนี่ยเลือด
แรกเลยตอนนี้ผมจองแรกนี่ผมจอง
ตายไป
เออ โจ อีกตัวนี้ผมจอง เอาไปทีเดียวเน้นๆ
เก็บมาเลย
โจ เอ้ยยังไม่ตายวะ ไปฟาร์มสถานีหน้าเลยแล้วกันเราไม่แวะข้างทางละ
เซิร์ฟนี้ bot มันไม่ยิงเรานะทุกคนเซิร์ฟแบบ เหมือนกับมันปรับให้นะให้ bot มาอยู่นิ่งอะ เราก็ฟาร์มได้สบาย ไม่ต้องทำอะไรเลย ของจะเต็มตัวแล้วเนี่ย เก็บไปเรื่อย เฮ้ย ปัง ใช่ปะ
มันเห็นกล่องเขียว
F1 มา ไปต่อ
ได้ไหมได้ไหม
ขับยังไงวะเนี่ย ไปดิ
ต้องปรับเป็น zero ครับถ้าจะจอด แต่ผมติดว่ะ
ไงวะ
คุณ spacebar ออกได้ไหมครับผมติด <laughs> เออไอ้เหี้ยติด มันกดไม่ได้กดค้างนะต้องกดถอยลงทีละกึกกึกกึกอย่างเงี้ย กดจากเป็น high เป็น medium แล้วก็เป็น low แล้วก็เป็น zero zero ก็จอด จอดปุ๊บแล้วเราก็
ถึงบ้านแบบหิวอาหารเลย ไม่มีอาหารติดตัวนะ เก็บไป แต่พวก component นี่ก็ได้มาเยอะอยู่นะไปฟาร์มหลายรอบแล้ว เดี๋ยวไปออกหายิงคนซะหน่อยนะทุกคน ผมยังไม่ได้ไปไหนเลยฟาร์มอย่างเดียว ไปดูบ้านนี้กันนะเมื่อกี้มันบวกกันนะ ตอนนี้ผมก็วิ่งคนเดียว เพื่อนมันก็น่าจะไปแล้ว เฮ้ย เสียงเท้ามาครับ ย่องไป เฮ้ย เสียงอยู่หน้าผมเลยนะ มาดิ ไอ้นี่ ตายไปซะ มันก็ดักบ้านนี้อ่ะ นี่ไงเราเจอเพื่อนว่ะ เก็บไป มีสไนด้วย ไปดีกว่าแล้ว ไปอยู่หน้าบ้านมันนะไม่ปลอดภัย แถวนี้บ้านอย่างเยอะเลยเนี่ย คนก็เยอะด้วยนะ โอ้ย ใจเย็นสิฮะ กำลังหนีคนอยู่เนี่ย ไอตัวดักหรือว่ายังไงวะเนี่ย เอาเน้นๆดิ ปัง โอ้โห ไม่เข้าหัว มา เราก็ไปดีกว่าแล้วทุกคน เฮ้ย ยิงอยู่เหรอ โอ้ย เอาเว้ย เอาเว้ย ยิงผมมาวะ เฮ้ย ตัวบนบ้านนะ มาเราก็ ปล่อยดีกว่า ทุกคนไปปล้นสไนมันมาแล้วนะ ได้มาแล้วเนี่ย เราก็กลับกันเลย โอ้ย อ๋อมันเอาอีกแล้ว ดูดิ ยังยิงอยู่ โคตรเอาเลยฮะ โอ้ย จะตายก่อนด้วยในผมเนี่ย โอเค ก็ตามนี้แหละครับสำหรับวันนี้นะบอกแล้วว่า มันก็เดือดนะแต่ผมก็ไม่ค่อยได้แบบไปยิงนะ ส่วนมากก็จะฟาร์มของเข้าบ้านหรอวะโอเคก็ตามนี้เลยครับไว้เจอกัน part หน้านะบ๊ายบายทุกคนไปละ